เซรั่มน้ำมันมะพร้าวทำใช้เองง่ายๆไม่ยุ่งยาก มาทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาเจอกันอีกแล้วค่ะวันนี้เราจะพามาทำเซรั่ม ครีมหน้าใส ซึ่งจะลบรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าและลบถุง ใต้ตา ลดริ้วรอยฝ้า ซึ่งเป็นครีมเซรั่มสูตรธรรมชาติทำจากมะพร้าว เรามาทำขั้นตอนกันเลยค่ะก็แนะนำในการทำเซรั่มมะพร้าวก็คืออย่าใช้มะพร้าวแก่จนเกินไปและก็อ่อนจนเกินไปค่ะ ใช้พอดีพอดีค่ะเราก็จะได้มะพร้าวกำลังพอดีเลยค่ะ ไม่แก่จนเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป ลูกนี้อ่อน ใช้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเนื้อ ของเซรั่มมันจะไม่คุณภาพประสิทธิภาพจะไม่ดีเท่า มะพร้าวที่กำลัง แก่พอดี เราก็มาทำการปอกเลยค่ะ ได้มาแล้วเราก็จะทำการปั่นเลยทำใช้เองไร้สารเคมี มะพร้าว1ลูก น้ำร้อน2แก้ว เราก็ทำการปั่นเลยค่ะส่วนผสมก็มะพร้าว1ลูกกับน้ำร้อน2แก้วค่ะ ถ้าเราใช้ครึ่งลูกก็ใช้น้ำร้อน1แก้วสำหรับการปั่นค่ะ เราก็ทำการปั่นได้เลยค่ะ ก็ปั่นเอาเฉพาะ น้ำกะทิมาทำขั้นตอนค่ะก็ทำเหมือนน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะขั้นตอนเดียวกันค่ะ ครีมมะพร้าวเนี่ย ทำใช้เองค่ะไม่มีสารเคมีใดๆเจือปนมะพร้าวก็มะพร้าวที่สวน ก็ลองทำดูกันนะคะทำง่ายค่ะก็ทำคล้ายๆกันกับเราทำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะทีนี้เราก็ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาไปกรองค่ะ กรองใส่ผ้าขาวบาง เราไปกรองกันเลยค่ะ พอกรองใส่ผ้าขาวบางเสร็จเราก็กรอกใส่ถุงค่ะ กรองนี้เพื่อความสะอาด ไม่ให้ขี้ฝุ่นลงไปด้วยค่ะ เศษกากมะพร้าวด้วยเราจะเอาแต่น้ำมะพร้าวน้ำกะทิ ที่บริสุทธิ์ค่ะเราก็จะได้กะทิบริสุทธิ์เตรียมทำเซรั่มมะพร้าวกันค่ะ ส่วนกากมะพร้าวเนี่ยค่ะอย่าทิ้งค่ะเอาไปใส่โคนต้นไม้ได้ เราจะทำการกรอกค่ะ กรอกใส่ถุงเหมือนที่เราทำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเลยค่ะขั้นตอนแบบเดียวกันไม่มีผิดค่ะ กรอกใส่ถุงแล้วก็มัดปาก แล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ แช่ตู้เย็นไว้2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ เอาออกมาแขวนไว้ข้างนอก คืนนึงค่ะ ทีนี้ก็มาทำการดู ว่าเขาก็จะทำการแยกชั้น ไขมันกะทิ
เนี่ยค่ะเราก็จะได้เนื้อครีมเซรั่มแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็เจาะน้ำชั้นข้างล่างทิ้งไปค่ะ เราเอาเฉพาะเนื้อครีมเข้มข้นของเซรั่มน้ำมันมะพร้าวค่ะ
เนี่ยค่ะเราจะได้เนื้อเซรั่มเข้มข้น
เนี่ยค่ะเราก็จะได้เนื้อครีมเข้มข้นของเซรั่มน้ำมันมะพร้าว
ปราศจาก
เราก็ทำการตักใส่ภาชนะเตรียมไปอุ่นด้วยน้ำอุ่นค่ะ
สาร ปรุงแต่ง ไว้ใช้ สำหรับ
แล้วก็กรอกใส่ขวดไว้ใช้ทา
ทาริ้วรอยลบเลือน
ใบหน้า
ผิว
ลบเลือนริ้วรอย แล้วก็ถุงใต้ตาที่เราขึ้นอยู่ตรงใต้ตาค่ะ ก็จะแก้ถุงใต้ตาของเราได้
ทำน้ำอุ่นๆอย่าทำน้ำร้อน
นี่ค่ะเราก็มาอุ่นด้วยน้ำอุ่น
ทีนี้เราก็ไปบรรจุใส่ขวด
น้ำอุ่นนะคะไม่ใช่น้ำร้อนแล้วทีนี้เราก็กรอกใส่ขวดได้เลยค่ะ
สเปร ย์ไว้ใช้
ก็กรอกใส่ขวดไว้ใช้ทาใบหน้าของเราฝ้ากระจุดด่างดำถุงใต้ตาก็จะหมดไปจากใบหน้าของเราค่ะ